สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการผม Puck Gamer วันนี้ก็ มันนี้ก็มาเล่น เอาวันนี้เพื่อนขอนะครับ ขอเล่นอันใหม่ แล้วก็เซฟเกม ด้วย ฮิโรชิถูกละ ไม่มีอะไรมาก ก็โอ้โห เสียงไมค์ยังดังอะ ก็เสียงไมค์ดังน่ะ โอ้ ก็ลดแล้วนะ แต่เกมดังไงวะ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ถ้าซึ่งว่ามีอสูรกายอยู่นะ อะไรแบบก็ปกติดีนี่ ไม่แต่ว่ามันหนาวมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า เป็นไร ทาเคชิ นายกลัวหรือ เอ๊ะ What the fuck What the ฉันว่าคนเลือกไปที่นี่นะ อย่างนี้เอาไปเลยหน่อยนะ ไม่มีทางเจ้าอสูรกายจะปรากฏตัวหรอกออกมาหรอกนั่นนะ มีแต่ใน นิยาย วิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละ ฮิโรชิ เฮ้ย ฮิโรชิ ระวังตัวด้วยนะ What the What the What the ก็เล่นได้แล้วนะครับ ก็จานแตก จานแตก ทำไมถึงจานแตกบนพื้นอย่างนี้นะ ฉันจะเก็บชิ้นส่วนของจาน ตืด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  What the ทุกคนหายไปไหนหมด ตืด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 จำได้จำได้ เอ๊ะ What the ฉันพบกุญแจห้องสมุด ทาเคชิ ทาเคชิสั่น แล้วคนอื่นไปไหนกันหมดสั่นสั่น จูนายสั่นด้วยไหม สั่น โอเค จูนายสั่น ฉันยอมรับ ฉันยอมรับนะ จูนายสั่น ลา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  เอ้ย ลืมไปห้องนี้ ลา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  มาเร็ว เปิดไม่ออก ก็เปิดให้ได้สิ ลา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  เจ้ากุญแจห้องสมุด น่าใหญ่จังเลย ฉันพบกุญแจห้องนอน มันมาแล้ว มันมาแล้ว อาเบะตุยตูด มันมาแล้ว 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 เก้าห้อง เก้าห้อง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค คงไม่สวดหมดนะ โอเค ทำผ้าเช็ดหน้า ของค่อยบันทึกเซฟเพื่อความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะ กุญแจห้องนอนชิ้นส่วนของจานผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าของใจ ดูเหมือนจะเป็นของทาเคชิ ตะกี้ตัวสั่น สั่น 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 ห้องนอน ห้องนอน ก็ห้องนี้ละสินะ ใช้กุญแจห้องนอนนะ <coughs> ขออภัย ขออภัย กดตัวอะไรไม่ได้เลย โอเค เช็ดเช็ดเช็ดไงวะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนเพื่อ จะเช็ดยังไง โอเค ไม่ชงไม่เช็ดแม่งละ ปลดล็อกประตู โอ้ยกำ ปลดล็อกประตู ประตู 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 What the อ๋อ ลืมมาห้องนี้ ฉันพบไขควงหัวแฉก เป็นไงวะ อ๋อ บันทึก เซฟเพื่อความปลอดภัยและชีวิตและทรัพย์สิน เวลาที่ใช้ ในโถส้วมมีอะไรเปล่า เอ๊ะ อะไรวางสวยฉันพบสบู่ ลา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  รู้แล้ว กระเป๋าสะพาย สบู่ 915 เฮ้ย โอ้โห มันมาจากไหน เอา อะไรวะ เล่นต่อที่บันทึก เอา ต้องเซฟไว้ละ อยู่ๆมันโผล่มาเลยอะครับ ที่เราใช้ได้915แล้วใช่ไหม บันทึกตรงนี้เลย อ้าว ลืมเก็บสบู่มาอีก เอ้ย ลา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 อยู่ดีมันเดินออกมาเลยอะ ไม่ให้แก้คงแก้ไขเลยอะ เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้ สั่นสั่น ลาลาลา ลาลาลาต้อง save แล้ว save กระเป๋าสะพาย สบู่ อ้าวลืมใช้ผ้าเช็ดหน้า ต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้ว มันมาเร็ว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  มาเร็ว มาลงมาอีก ก็ part 2ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย